สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับ Quinzel ช่องให้ความรู้เกี่ยวกับเกม Terraria คลิปนี้เราจะมาพูดถึง Crafting Station กัน โต๊ะคราฟของเกม Terraria เนี่ยมีเยอะมากเลย แล้วแต่ละโต๊ะก็คราฟของได้หลายอย่างจนสับสนไปหมด พอเอาโต๊ะมาวางรวมๆกันแล้วก็ไม่รู้สักทีว่าไอเทมนี้มันคราฟจาก Crafting Station อะไรกันแน่ นั่นก็เลยเป็นเหตุผลที่เขารวม Crafting Station พร้อมกับข้อมูลมันมาให้เพื่อนๆแบบจุกๆเลย หนึ่ง Hand ไอเทมบางชิ้นสามารถคราฟขึ้นมาได้ด้วยมือเปล่า นั่นหมายความว่าเราสามารถสร้างพวกมันได้โดยไม่ต้องใช้ Crafting Station ใดๆเลย ไอเทมพวกนี้มันจะใช้วัตถุดิบน้อยในการคราฟ และของหลายชิ้นก็เป็นไอเทมจำเป็นสำหรับช่วงต้นเกม เช่น torch แพลตฟอร์ม หรือ Workbench สอง Workbench คราฟได้ง่ายๆจากไม้สิบแท่งด้วยมือ เรียกได้ว่า Workbench เนี่ยเป็น Crafting Station พื้นฐานและสำคัญที่สุดในเกมนี้เลย เพราะว่ามันสามารถใช้คราฟของได้เยอะมากๆ ทั้งเฟอร์นิเจอร์ บล็อกต่างๆ รวมถึงอาวุธไม้ และยังเป็นโต๊ะที่ใช้ทำโต๊ะคราฟอื่นๆต่อด้วย สาม Furnace คราฟได้จากหิน ยี่สิบ ก้อน ไม้สี่แท่ง และ torch สามอันบนโต๊ะ Workbench Furnace หรือเตาเผาคือ Crafting Station สำหรับเปลี่ยนแร่ดิบให้เป็นแร่แท่ง รวมถึงบล็อกก่อสร้างต่างๆ เช่นอิฐและกระจก Hellforge คือเตาเผาเวอร์ชันอัปเกรดที่สามารถหลอมแร่ Hellstone ได้ ส่วน Adamantite หรือ Titanium Forge จะเป็นเตาเผาสำหรับหลอมแร่ในช่วง Hard Mode สี่ Anvil คราฟได้จาก iron bar ห้า แท่งหรือ lead bar ห้า แท่งบนโต๊ะ Workbench Anvil หรือทั่งตีเหล็กคือ Crafting Station หลักในการคราฟอาวุธและชุดเกราะ วัตถุดิบส่วนใหญ่ที่คราฟบนโต๊ะนี้จะเป็นแร่แท่งที่หลอมมาแล้ว แต่ก็มีวัตถุดิบอื่นด้วยเหมือนกัน เช่นเซต jungle Material หรือ Orichalcum Anvil เป็นทั่งสำหรับคราฟอาวุธช่วง Hard Mode Anvil ทั้งหมดสามารถคราฟได้ก็จริง แต่บางครั้งอาจจะเจอพวกมันอยู่ใน Underground Cabin ก็ได้นะ ห้า Alchemy Table แต่ก่อนอื่นเลยเราต้องพูดถึง Place Bottle ก่อน หรือก็คือการนำขวดมาวางบนโต๊ะหรือว่าแพลตฟอร์ม ก็จะทำให้เราคราฟ potion ต่างๆแทบทุกชนิดในเกมได้ Alchemy Table สามารถพบได้ใน dungeon โต๊ะปรุงยานี้ทำงานเหมือน Place Bottle แบบเป๊ะๆเลย แต่ความพิเศษอย่างหนึ่งของมันคือจะมีโอกาส สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ที่จะไม่เสียวัตถุดิบบางส่วนจากการปรุงยา ทำให้คุ้มมากเมื่อต้องใช้วัตถุดิบหายากในการปรุง หก Sink คราฟได้จากไม้หกแท่งและถังน้ำบนโต๊ะ Workbench Sink หรืออ่างล้างมือคือเฟอร์นิเจอร์สำหรับตกแต่งที่เป็น Crafting Station ในตัวด้วย Sink สามารถใช้คราฟไอเทมต่างๆที่ต้องการน้ำเป็นส่วนประกอบ เช่น Bottle Water Wet Bomb และอื่นๆ ปัจจุบัน Sink มีรูปแบบหน้าตามากถึง สี่สิบเอ็ด แบบ ซึ่งจะเปลี่ยนไปตามลักษณะเด่นของวัตถุดิบที่ใช้ในการคราฟ เจ็ด Sawmill craft ได้จากไม้ สิบ แท่ง iron bar หรือ lead bar สอง แท่ง และ chain หนึ่ง เส้นบนโต๊ะ Workbench Sawmill หรือโต๊ะเลื่อยไม้คือ Crafting Station สำหรับการคราฟเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ และการแปรรูปไม้ เช่น หุ่นรองเสื้อ Item Frame Weapon Rack และ Target Dummy เป็นต้น โต๊ะ Sawmill กว้างถึง สาม บล็อกและสูง สาม บล็อก ค่อนข้างที่จะกินพื้นที่ไม่น้อยเลย แปด Loom craft ได้จากไม้ สิบสอง แท่งบนโต๊ะ Sawmill Loom หรือโต๊ะทอผ้าคือ Crafting Station สำหรับการ craft silk หรือผ้าไหมเป็นหลัก รวมถึงเป็นโต๊ะ craft สำหรับไอเทมต่างๆที่ใช้ silk เป็นวัตถุดิบ เช่น แบนเนอร์ และชุด costume Vanity สวยๆ เท่ๆ บางทีอาจจะเจอ loom อยู่ใน Underground Cabin ก็ได้ เก้า Table and Chair วางโต๊ะชนิดใดก็ได้ที่มีเก้าอี้วางต่อด้านข้างในรูปแบบนี้ จะทำให้เกิด Crafting Station สำหรับการ craft Watch หรือนาฬิกา เปรียบเสมือนเรากำลังนั่งประกอบนาฬิกาอยู่นั่นเอง สิบ Workbench and Chair เหมือนกับข้อเมื่อกี้เลย จะเป็นการวาง Workbench ที่มีเก้าอี้วางต่อด้านข้างในรูปแบบเดียวกัน จะทำให้เกิด Crafting Station สำหรับ craft Goggle แว่นตากันลม และ Sunglasses แว่นตากันแดด เหมือนเรากำลังนั่งประกอบแว่นตาอยู่ สิบเอ็ด Cooking Pot craft ได้จาก iron หรือ lead bar สิบ แท่ง และไม้ สอง แท่งบน Anvil Cooking Pot หรือหม้อทำอาหารคือ Crafting Station สำหรับการเปลี่ยนไอเทมมากมายให้กลายเป็นอาหารจานหรูสุดพิเศษ ที่จะให้ buff ด้านต่างๆเมื่อกินเข้าไป เช่น Bowl of Soup Cook Fish หรือ Cook Shrimp ส่วน Cauldron คือหม้อทำอาหารเหมือนกัน แต่จะมาในธีมของฮาโลวีน หาซื้อได้จาก Witch Doctor ในราคา หนึ่ง Gold ห้าสิบ Silver ในช่วงฮาโลวีนเท่านั้น สิบสอง Tinkerer Workshop หาซื้อได้จาก เอ็น พี ซี Goblin Tinkerer ในราคา สิบ Gold Tinkerer Workshop หรือโต๊ะนักประดิษฐ์ คือ Crafting Station สำหรับการรวม Accessory หลาย ๆ ชิ้นให้เป็นประดับเพียงชิ้นเดียว ที่มีหลายความสามารถในตัว ยกตัวอย่างเช่น การนำ Rocket Boot ที่บินได้ มารวมกับ Hermes Boot ที่ทำให้เราวิ่งได้ เป็น Spectre Boot รองเท้าเดียว สอง ความสามารถ การทำแบบนี้จะช่วยให้เราประหยัดช่อง Accessory ได้ไป หนึ่ง ช่อง สิบสาม Imbuing Station หาซื้อได้จาก เอ็น พี ซี Witch Doctor ในราคา เจ็ด Gold Imbuing Station หรือโต๊ะแปรธาตุ คือ Crafting Station สำหรับการปรุงยาชนิดพิเศษอย่าง Flask น้ำยาอาบอาวุธ พอกินเข้าไปจะทำให้อาวุธสาย melee และแส้สาย summon จะสามารถติด buff ต่างๆได้ อย่างดาบไฟหรือว่าหอกเคลือบยาพิษสุดเจ๋ง สิบสี่ Dye Vat หาซื้อได้จาก เอ็น พี ซี Dye Trader ในราคา ห้า โกล Dye Vat หรือโต๊ะย้อมสีนี้คือ Crafting Station สำหรับย้อมสี ผสมสีหรือแม้แต่คราฟสีขึ้นมาก็ได้ ส่วนใหญ่จะเป็นสีย้อมชุดเกราะและ Equipment แล้วก็ยังสามารถคราฟสีทาบ้านได้บางชนิดด้วยนะ สิบห้า Heavy Workbench คราฟได้จากไม้ สิบสอง แท่งและ iron หรือ lead bar แปด แท่งบน Anvil Heavy Workbench หรือเรียกง่ายๆว่าโต๊ะคราฟหิน คือ Crafting Station สำหรับสร้างบล็อกก่อสร้างของตกแต่งและกลไกต่างๆ มันไม่เหมือน Workbench ธรรมดาหรอกนะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยจะใช้คราฟของหนักเป็นหลัก ของหนักที่พูดถึงก็จะเป็นพวกรูปปั้นสัตว์ รูปปั้นตัวอักษรหรือพวกวงจรกับดักนั่นเอง สิบหก Demon Altar หรือ Crimson Altar สองโต๊ะคราฟนี้จะหาได้ที่ Evil Biome ตามชนิดโลกที่เพื่อนๆเล่น Altar หรือแท่นบูชาปีศาจคือ Crafting Station ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติสำหรับการคราฟไอเทมเรียกบอสส่วนใหญ่ใน Pre Hard Mode รวมไปถึงใช้เป็นโต๊ะในการคราฟดาบดำอย่าง Night Edge อีกด้วย Altar พวกนี้จะส่องแสงสว่างทำให้ง่ายต่อการหา พวกมันไม่สามารถขุดเก็บวางหรือว่าคราฟขึ้นมาใหม่ได้ แต่พอโลกของเราเข้าสู่ช่วง Hard Mode แท่นบูชาพวกนี้จะถูกทำลายได้ด้วยค้อนระดับ Hard Mode ขึ้นไป แต่ระวังอย่าขุดจนหมดโลกล่ะ เดี๋ยวจะไม่มีที่ไว้คราฟของนะ สิบเจ็ด Bookcase คราฟได้จากไม้ ยี่สิบ แท่งและหนังสือ สิบ เล่มบนโต๊ะ Sawmill Bookcase หรือตู้หนังสือคือ Crafting Station สำหรับคราฟ Spellbook อย่าง Crystal Storm Cursed Flame และ Golden Shower และตัว Bookcase ก็สามารถใช้เป็นเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งบ้านได้ด้วย ปัจจุบัน Bookcase มีรูปแบบหน้าตามากถึง สี่สิบเอ็ด แบบ ซึ่งจะเปลี่ยนไปตามลักษณะเด่นของวัตถุดิบที่ใช้ในการคราฟ หรือสามารถหาเจอได้ตามสถานที่ต่างๆ สิบแปด Crystal Ball หาซื้อได้จาก เอ็น พี ซี Wizard ในราคา สิบ โกล Crystal Ball หรือ Ball Crystal คือ Hard Mode Crafting Station สำหรับคราฟบล็อกตกแต่งรวมถึง Accessory บางอย่าง เช่น Endless Musket Pouch และ Endless Quiver นอกจากความสามารถในการคราฟ เมื่อเราคลิกขวาที่ Crystal Ball มันจะให้ Buff Clairvoyance ซึ่งจะทำให้ Player ได้รับ buff เกี่ยวกับเวทมนต์ต่างๆตามนี้เลย สิบเก้า Auto Hammer หาซื้อได้จาก เอ็น พี ซี Truffle ในราคา หนึ่ง แพลตินัมในช่วง Post Pantera Auto Hammer คือ Crafting Station สำหรับคราฟแร่ Shroomite Bar เป็นหลัก ซึ่งเป็นแร่สำคัญสำหรับสาย range ในช่วงท้ายเกม แต่ตัวนี้ก็สามารถคราฟไอเทมอื่นได้อีกนิดหน่อย เช่น Mini Nuke วัน และ Mini Nuke ทู กระสุนระเบิดของสาย range ยี่สิบ Ancient Manipulator drop ได้จากบอส Lunatic Cultist Ancient Manipulator คือ Crafting Station สุดท้ายของเกม ที่หลักๆจะเป็นการคราฟไอเทมจากแร่ Luminite และชิ้นส่วน Lunar Fragment ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของ Endgame ทั้งนั้น เช่น เซตอาวุธและเซตชุดเกราะหลัง Moon Lord Celestial Sickle ไอเทมเรียกบอส Moon Lord และ Bottomless Shimmer Bucket ถัง Shimmer ไร้ก้น จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิป Crafting Station เป็นยังไงกันบ้าง พอจะรู้คร่าวๆแล้วหรือยังว่าโต๊ะอันไหนคราฟเกี่ยวกับอะไรบ้าง ใครชอบใช้ Crafting Station อันไหนเป็นพิเศษ คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ และถ้าอยากรู้เรื่องต่างๆในเกม Terraria อีก อย่าลืมกดไลค์ กดซับกันเอาไว้นะ และถ้ามีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลย